ก็สวัสดีครับ ก็ธนินท์รัฐ กฤษฎิ์ฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณนะครับ ก็วันนี้มารับรางวัลเอ่อ การคัดสรรให้เป็นผู้มีผลงานวิจัยก็คือระดับดีแต่ระดับภูมิภาคนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาให้ชม อันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยเพื่อการพัฒนาวิชาชีพ อันนี้ได้รับตอนเช้าตามมา นี่ ก็เป็นผลงานของตัวเองเนาะ อ่ะนี่ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นโมเดลของตัวเอง โมเดลการสอน โมเดลเทคนิคการสอนเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก็เป็นชาร์ตเนาะ เป็นชาร์ต คือกิจกรรมเนาะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นกิจชื่อกิจกรรมก็คือเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม Think Talk Turn Plus Teach for Thai Language โดยบูรณาการกิจกรรมร้องเรียนเต้นเรียนเพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และเจตคติต่อวิชาภาษาไทยของนักเรียนระดับประถมศึกษา ภาคภูมิใจไหมขอบอกว่าสุดๆเลย ก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันเป็นงานวิจัยแรกที่เราส่งแล้วแบบได้รับรางวัลดูสิถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รางวัลดีเด่น มันเป็นรางวัลระดับดี แต่ก็คือแบบมันภาคภูมิใจมันคือสุดๆแล้ว ในสายวิชาชีพนักวิจัยครูของเราเนาะแบบสายสายวิจัยอย่างเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างมาก โอกาสหน้าจะได้ไปต่อในระดับประเทศไหมก็ต้องรอประกาศผลใน หกสิบ วัน งั้นวันนี้ก็ขอบ๊ายบายก่อน